อ่าสวัสดีครับวันนี้ครับผมจะมาดูวิธีปั๊มเงินนะครับแต่ไม่ได้ปั๊มแบบ เอ่อแบบแบบแบบไม่ต้องใช้โปรแต่ผมใช้นะครับ แบบไม่ต้องใช้โปรแต่อันนี้ใช้ไปแล้วท่านพี่ของผมอ่าใช้ไปแล้วนะครับ อ่านะครับเนี่ยผมใช้ไปแล้ว แต่ทุกคนไม่ต้องใช้ตามก็ได้นะครับมันไม่ดี มันจะถือว่าเป็นการง่ายเกินไปไม่ดีไม่ดีไม่สนับสนุนด้วย อ่าวิธีเล่นแบบนิ่มๆก็คือ อันนี้เดียว อืมหน้ากากก็อันนี้ละกันนะครับ แล้วก็ขอเป็น แจม ชุดหนักไม่ไม่ไม่ใช่เรามาปั๊มเนี่ย ขอเป็นชุดบางๆก็ได้หน้ากากอะไรก็ได้ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นก็แล้วแต่ทุกท่านจะสะดวกนะครับ อันนี้ก็เป็นปืนนะอ่าแล้วแต่อยากได้ปืนไหนก็จัดไปเลย ส่วนผมนี่จัดอ่าอะไรดี นี่แล้วกันนะ โอเคนี่ครับก็จัดเรียบร้อยครับก็ มันคือด่านเนี่ยครับ UKRAININE นะครับ นี่ครับแบบ OVERKILL ได้ตั้งล้านถ้าเล่น ก็ได้ตาละสละสองสองสามหมื่นหรือสี่หมื่นเนี่ยครับก็ได้ได้เงินมาครองแบบชิวๆเลยนะครับโดยไม่ต้องใช้โปรแกรมโกง แต่ผมใช้ไปแล้วนะครับ อ่า โอเคนะครับ
This is business as usual for Vlad. We get the tiara, we get the jewels if you want them.
โอเคขั้นแรกครับอย่าลีลาครับ ใส่ใส่ ใส่หน้ากาก จะเห็นว่าผมเดินเร็วนะครับ เพราะว่านะครับไอ้ยังไงอะ เราใส่ชุด เราใส่ชุดบางนะครับ ไม่ได้เอา ซี โฟร์ เช็ดดิวไว้นะครับ รับรองครับตอนนี้ไม่เกินห้านาทีคุณก็จะได้เงิน รู้สึกว่ามันจะแหลก นิดนึงนะครับ อ่า คุณขอบก็แล้วแต่ใครจะกว่าเล็กกว่าน้อยนะครับ ของผมเอาสักสองกระเป๋าแล้วกันนะครับ คือให้ท่านรีบวิ่งมาครับปึ๊บนะ เรียบร้อยนะครับทีนี้ถ้าใครทันก็ทันไปถ้ามีใครเลยเพื่อน นะครับ อ่ารถยังไม่ไปก็ได้อีกกระเป๋านึงครับ เย้ได้อีกกระเป๋าหนึ่ง ก็ทีนี้ก็ตีไปเลยสามกระเป๋าเพราะว่าอีกกระเป๋าสุดท้าย ให้เราไปเอาที่เอ่อ เนี่ยกระเป๋าที่สามยังทันเลยแต่ผมไม่มาทำนี่เอาเนี่ยมันพลิกล็อกนี่หว่าอ่าแล้วแต่ใครจะใช้ดิว หรือ ซี โฟ ยิ่งไวครับไม่เกินนาทีเลย ซี โฟ แต่ผมขอไอ้เลยแล้วกัน
Keep drilling, you piece of shit! What are the drills you get?
อ่าทำให้ดิวเสร็จวะ ไอ้ชั่วโมง ไอ้นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ขอพลิกล็อก
Police just freed a civilian.
เองแล้วกันนะ ครับ
You gotta do something about it.
ได้คนข้างหน้ายิงไปก็ได้ครับ รอสักครู่ใจเย็น ตายตาย ไปสินั่นแหละ โอเคได้แล้วนะครับ โอ้โหไม่มี ต้องมาทำอีกอันหนึ่งนะครับ ไม่มีซีโฟแสนยากลำบาก
No damn hardware. Have to fix it.
ถ้าไม่มีซีโฟเนี่ยด่านนี้ใช้ เดิมนะครับ
Keep drilling, you piece of shit!
เดี๋ยวผมพลิกล็อกไปเลย ในแคสผม เสียงไม่มีไหมไม่รู้นะครับ ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวมันจะเงียบแล้วครับช่วงนี้ เราจะไม่มีหานะครับมีสาระล้วนๆนะครับ เอาไว้ไปไปใช้เร็วๆเร็วๆใช่อือ
On the ground.
โอเคเรียบร้อยครับ เราก็ได้แล้วครับ ให้ไปเอาอีกอ่ากระเป๋าหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าใส่ไอ้นี่แล้วมันวิ่งไวยังไงไม่รู้อ่ะ อ่ะเราก็จะได้อีกอันหนึ่งนะครับ เชื่อบูไม่ได้โอ้โห
Escape car's there. You need to be down the chute soon, fellas. Hurry.
ก็กัดกันนะครับเพราะว่าเล่นหลายหลายคนนะครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ตอนนี้นะ ตกกับบางมานะครับ โอ้ย ใส่กระเป๋าที่
Okay, escape is here.
อยู่ก็ได้
You need to push through the cops. There is no other way.
เอาให้มันครบเลย โอ้โอ้ ไม่หมดก็เลย อืม อ่ะมีแค่สามอ๋อโอ้ก็คือก็มีได้สามนะครับ ยิงเทคนิคคือยิงไม่ต้องเล็ง ยิงยังไงก็ได้แล้วแต่ ก็ เรียบร้อยไม่ไม่ไม่เกินห้านาที
Vlad got what we came for.
นะครับ
A little bonus jewelry would have been nice, I'm not gonna lie, but there's always another day.
ถ้าคุณใช้ดีก็ไม่เกินห้านาทีแต่ว่าอย่าลีลอลีลาเหมือนผมนะครับ
You have earned payday.
นี่เห็นไหม
His bride was so furious, she postponed wedding.
หก หมื่นเลยเห็นไหม นะ นะ
Oh, poor, poor Dmitri.
อีพีก็ได้เยอะด้วยนะไปหกสิบแล้ว
Uh, I cry many salty tears for him.
คนพูดก็ไม่รู้เป็นบ้าอะไรนะครับ โอเคเรา เพกการ์ดเดี๋ยวนะครับโอ้โอ้ได้ อะไรไม่รู้นะครับก็นี่คือการ การปั๊มแบบเอ่อ ยังไงอะสดๆเลยนะครับ เป็นการปั๊มหรือไม่เรียกว่าปั๊มนะครับก็แล้วแต่ ไม่ใช่การปั๊มหรือปั๊มผมไม่รู้แต่ตอนนี้ครับอยากลุยด่านหนึ่งแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าครับ